ค่ารถมาขายระว่างไหนเด้อจะเอาเงินไปไหนก็
เอาไปแต่งเมีย บ่มีเมีย คือไม่อยากขับเองแล้วอยากจะใช้เมียขับ
นี่
นี่เป็นไง
ลูกค้าเอารถใจสปอร์ตมากขายรถเพื่อเอาเงินไปแต่งเมียโอ้โห
ใช่อยากมีแฟนขับ เพราะขับเองไม่ไหวแล้วให้แฟนขับดีกว่านะ
นะข่อยในมีแล้วเป็นไอดอลอีหลีวะ
เอาดูหน่อยรถตัวไหน
เฮาเลมโบ
เอาเลโบเอาปี 23อ่ะดูเกียร์ออโต้
LDA ปี23ด้วย โอ้โห
นะ ไมล์หมื่นกว่าโล ใช่ป่ะเมื่อกี้ลูกค้าบอกไมล์หมื่นกว่าโล
เบิ้ลกูเลย
ครับ 13,000 ใหม่ๆพี่
ไปดูดิเมื่อกี้จริงป่ะ
ฮะ
13,800ครับ
13,000เมื่อกี้นี่มาอย่างเงี้ยจะเอารถเอาเงินไปไหนก็
พอไปซื้อที่ครับผม
อ๋อเอาใส่ไว้ไปแต่งเมีย
บอว่าเล่นครับ
เอาว่าวเล่น อ๋อพอดีเมื่อกี้โทรหาเมียแล้ว เมียบอกว่ามึงพูดอย่างนี้เหรอ เลยเปลี่ยนหน่อย มาดูข้างหน้าหน่อย มีแม็กยางพร้อมแล้วนะ
เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ ผมเพิ่งรู้ว่ารถใหม่900,000 กว่า
รถใหม่900,000กว่าแต่ว่าผ่อนเป็นล้านนะ
ใหม่ก็ ผ่อนเป็นล้านดิผ่อนจบเป็นล้าน
98ผ่อนนู่นน่าจะนู่นเลยขึ้นกับเหมือนมอไซค์เราผ่อน30,000ก็นู่นเลยเท่าไหร่พี่
อ๋อ เครื่องนึงแหละ
ขนาดเวฟเอออกประสิทธิ์ม่อนตาผ่อนอยู่30,000เนาะ
อ่า
เวฟร้อยร้อยไอร้อยร้อย110ไอใช่ไหม
อ่า
ผมผ่อน3 ปี
เหรอไม่มาซื้อนี่เนี่ยซื้อเงินสดเนี่ยขายเนี่ย
ฮอนด้ามาติดก็เจ้าของเดียวกัน
อ่า
อ๋อครับผมโอนเกินก็ที่แล้วผมไปเอา
อันเดียวกันผมเป็นลูกเจ้าของ
PCX มาแสนกว่าบาทอะสีแดง
อ่า
กับสีแดงคันนึงนั่นแหละ PCX ครับผม
สุดยอดสุดยอดเป็นเจ้าของเดียวกัน
เสียรูปหล่อ
โอ้ขอบคุณครับ
นั่นนะ
โอ้แขวนของดีปากน้อง
นั่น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 
รถปากน้ำของจริงรู้ด้วย
มันธรรมดาด้วยเนี่ย
เล่นผ้าครับ
ศึกษานิดหน่อย
อ๋อศึกษาหน่อย
ไม่ ได้เรียน
ปากน้ำสุดยอดรู้ด้วยนี่
สวยงามสวยงาม
สวยงามสวยงามครับ
เกียร์ออโต้
รับประกันไม่มีหนักครับปาดคอผมได้เลย
โอเค
ชนบอเคยชนบอ
บอกเคยชนนะเคยตะควรนี่
อ๋อ
มีขวดนิดหน่อย
เข้าสวนเข้าให้บ้านผม
ไหนเข้ามึงไหนอ๋อนี่ห้อยนี่บอ
เข้าสวนเข้าให้แค่นั้นแหละครับ
อ๋อรับประกัน
รับประกัน
คันมีต่ำมีความมาปาดคอได้เลย
โอ้ย นี่เลย
เน่
ทีเดียว
พ่อคนแท้อีกแล้วมือนี่เองแล้วพ่อคนจริงมัดมือเลยมือนี่เองวะ
ไม่น้ำลายเลยผม
นี
นี่ไม่น้ำลาย
่
สวยสวย
ปวดหลายเงินไปซื้อที่
อ๋อไปซื้อที่เหรอครับพี่ชาย
หาที่ยังไม่ได้เลย
ตอนนี้หาที่ไปเลย
มีบ้านเลยนะลูกพี่บ้านผม
ฮะ อ๋ออ๋อ
ขาย500,000
อ๋อจะขายที่เราอีก
ขายที่เราอีกมา
ขายบ้านด้วย
มา
บ้านผม4 ไร่บ้านผมที่500,000 บรรยากาศตีนเขาผมทำให้หมดแล้วผมทำให้700,000 800,000 ได้
อ๋อ
ขายแค่500,000เฮ็ดไป700,000
เจ็ด
ซื้อมา300,000หน่อยๆแต่ทำไปแล้ว ขาดทุนอีกขาดทุนยับเยิน
มันจะเหลือกำไรหรือมันจะเข่าเนื้อ
บ่เหลือเขาจะโดนเลย
โอ้
เอาแต่โดนแล้ว
เขาจนบ่เหลือยังเลย
เออเหรอ
เอาไปเดี๋ยวนี้เอาไปซื้อที่ไปต่อทุน
เออ
ครับผม
ไม่เป็นไรหมุนหมุนหมุนนะวันนี้ขอบคุณพี่ชายมาก
นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นะขอบคุณครับ
ครับสวัสดีสวัสดี